ทำไมเราต้องเริ่มด้วยการเย่ด้วย
เราไม่ต้องยีเราเรียก energy ขึ้นมาก่อนเลย
โอเคครับไบเบิ้ล
ครับผม
โอเค
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู EP
6
กันก่อนอื่นเรามาแนะนำตัวกันหน่อยไบเบิ้ลครับผม
เจฮะ
เจเจครับ ไว้ครับ มิโอครับ
บาสครับ
ท็อปครับ
เจษครับ
เย้
โอ้ยระห่ำสะใจ
ให้ตายเถอะรอมาทั้งอาทิตย์เลยบ้าจริง
แป๊บเดียวเองอาทิตย์หนึ่งผ่านไปไวเหลือเกิน
นั่งรอมาทั้งอาทิตย์
จะขาดใจร้อนๆเลยเมื่อกี้
วันนี้มีคุณเจดกับ
ครับ
ครับพี่เจดมา
สวัสดีครับ
ไม่เคยดูเลย
มา
โอเคมา
เฮ้ย
เฮ้ยตำรวจ
นายอนุวัฒน์น่าจะหนีไปแล้วครับ
เพิ่งจะมาตอนนี้
เรียบร้อย
พูดถึงแต่ตอนหนึ่งมาตอนหก
ที่ผ่านมาเรา support เธอมาตลอด ช่วยดูแลเรื่องโรคเบาหวานให้ยายของเธอทำทุกอย่างที่เธออยากให้เราทำทำไมถึงไม่ดูแลความรู้สึกของเราบ้างเลยวะ
ทีนี้กว่าจะถ่ายจบ3 ชั่วโมง
ทำไม
ทำไมพี่
ผมไม่คอน
โอ้โหลงปลิวขนาดนี้
หอยจ้อที่อยู่ห่างจากไบเบิ้ลไกลแค่ไหนไม่จะไปตัด
เรียกคนมา
ตอนนี้กูใกล้จะถึงคอนโดมึงละ
มาทำไม
ไอ้หนุ่มมึงเรียน
ไม่แล้วอ่ะ
ไม่เรียน
จริงเลยเนี่ย
ช่วยทำเว้ย
จับมือไว้ก่อนเลย
ไอ้ตั้นยา
เร็วได้
สุดไงวะไอ้เกดจะช่วยหรือไม่ช่วยกู
ต้องช่วยแล้วเราบ้าง
ยังถามอีก
มึงยังจะให้กูวิ่งอยู่ไหมล่ะ
ไม่ช่วยก็
ทุบเขาหัวแบะ
เกดไม่เอาอ่ะ กูไม่อยากให้พ่อกูรู้แม่งน่ารำคาญมึงมาช่วยกูยกมันหน่อยดิ
ยอดอะเนาะ
มาแล้ว
บริสุทธิ์อะ
ดีบริสุทธิ์
เลวบริสุทธิ์เลย
มึงจับขามันเนี่ย
ถ้าเดินไปคนละทางที่หาย
ไอ้ตาย
เหมือนในสนามบอล
โอ้โห
หักไหมเนี่ย
รออะไรพี่
มึงถืออะไรกูรู้นะมึงถืออะไรอ่ะ
เจ
เจ
รอ
ตอนนี้มึงถือกูหันหลังอยู่ด้วยซ้ำ
แค่หลังก็หล่อ
กูรู้นะมึงถืออะไรอ่ะ
แค่หลังก็หล่อ
ผมเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกเลยอะที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
เรา
ผมว่ามีอย่างอื่นน่าสนใจกว่า
อะไร
เรา ไม่ก็คุยกัน
คือเรา ไม่มีอะไรละ
ไม่อยากดู
เมาขนาดเนี้ย จะไหวเหรอ
ลองดูปะล่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว สุดยอดไอ้น้อง ปัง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 โอ้โห บนโต๊ะนุกเลยเนาะ
คัน
ไม่คำถามแปลกๆ
ตลาด
โต๊ะสนุกเออ
ไอ้เหี้ยกูอยากเป็นสี่หมดเลยเหรอวะ
ต้องจบด้วยคำว่าครับตลอดเลย
ไอ้ไม่รู้ได้ไงวะ
พี่อย่าทักดิ พี่อย่าทักดิ
ไอ้ไม่รู้ได้ไงวะ
พี่อย่าทักดิ
ก่อนจ๊อบเปิดดู
กูเลยเฮียโอ้ครับ
พ่อไม่เคยคิดเลยนะว่าแกเป็นคนแบบเนี้ย
พ่อกะว่าจะเข้าไปดู
ไอ้คนในคลิปนี้มันเป็นใคร
คนในคลิปเหรอ ใครนะ นึกไม่ออก
แกออกไปให้พ้นหน้าพ่อเดี๋ยวนี้
มันไม่กินข้าวตัวนี้โอเค
เขามีไว้ทำอย่างนี้เหรอ เขามีไว้พูดอย่างนี้
สุดท้ายมันจะสาวไปถึงต้นตอ ว่าจริงๆแล้ว เจ้าของบ่อนพนันที่เริ่มต้นธุรกิจนี้ คือพ่อกับแม่ของเธอ ถ้ารู้ว่าบ้านหลังที่ยายกับไทม์อยู่มาจนถึงตอนนี้ มันก็มาจากเงินชั่วๆเหมือนกัน ขอเตือนอีกอย่างนะ
พลิกแล้วพลิก
หุ้นส่วนคนอื่นของอาไม่ได้ใจดีแบบนี้ถ้าอาเป็นไทม์ อาจะอยู่เฉยๆ
Make the money bro
ตอนโต๊ะ
พี่ยกไงวะนั่นน่ะ
แล้วพี่
โอ้โห แต่
ปลามือนะ
ว่าป้าหมันไส้
เก็บอาการ
เผ็ดเป็นเหมือนกันเหลือเลย
แสบแสบแสบ
ใช่ค่ะไม่กินได้ แม่ทำหน้าเซียน
ท้องทะลวง
อร่อยยืนหนึ่งเฟิร์สถึงยืนรอ
นี่เกรซไม่รู้จริงๆเหรอวะ
ไม่รู้เรื่อง
เรื่องคลิปไง
ก็ว่าจะถาม ทำไมพี่ไม่อัพลง OnlyFans อ่ะ จะได้ตังค์ด้วย
เฮ้ยนี่ไม่อายเหรอ และที่รู้อ่ะเพราะพี่สืบมาดี
โห ขี้เสือกขนาดนี้ไม่ต้องเป็นหรอกหมอ สือกไป
พูดมาก ไป
พูดมา
จับมือ
เราแยกกันตรงนี้เถอะ
โดนครับพี่โดนพี่โดนแน่พี่โดนบะหมี่เจ้าเกสแน่
หมีจะเข้าใจ เข้าใจกูว่า
ต้อง slow ขนาดนี้เลย
พี่ slow ทำไมวะ
ไม่กูเดินช้า
นึกว่า slow โอ้นี่นึกว่าเอาหล่อ
แล้วนี่ก็กะว่าถนนเขาไม่มีรถสักคันนึง
ไอ้มันคือทางม้าลาย
อ๋อ เขาไว้ให้ข้ามกูไม่ยืนข้าม
ก็นี่กำลังจะข้ามอยู่ตัดสินใจว่าแบบว่าจะไปหรือจะกลับ
อ๋อ
โดนจับได้ช่วยด้วย
หมานี่ต้องไปอยู่กับไอ้เจ็ดนะ คือแบบ มันทำลายโลก
ทำลายโลกได้
เหี้ยแล้ว
มือเปื้อนเลือดเฮ้ยมือเปื้อนเลือดแล้วหวะ
จัดการที่นี่เรียบร้อย
ครับนาย
เรือขับเรือเทพป่ะ
ไหนวะ
นั่นน่ะเนี่ยกูเอง
นั่นมึงเหรอ
ใช่ใช่กูเอง
ข้ามเท่ดีว่ะไอ้เหี้ย
กูเองนี่กูขับเรืออยู่
เฮ้ย
ฟ้าสองมาที่แบบ
ฟ้าสอง
ข้ามก็ไปขับเรือ
โคตรเวอร์
ดูพี่ขับรถ
ความเท่อะ นี่เท่ร้อนวิชา
กูมีวิชา
แล้วมึงซัดได้กี่หมัดเนี่ย
กระทืบ
ซัดได้กี่หมัดเนี่ยมึงไม่น่าเปิดเลย
เปิดก่อนได้ปูดไม่เคยได้ยินหรอวะ
ได้เปรียบ
ไม่ได้ปูดนี่แหละที่ปูดไม่ต้องดูดิ
ตอนที่เกรซออกมาห้ามอ่ะ ทุกคนก็หยุดฟังเกรซหมดไม่ใช่เหรอ
ถ้าผมแม่งโดนยิงตายจะทำยังไง
มึงก็เลยปล่อยให้คนคนหนึ่งตายเพราะความขี้ขลาดของมึงเหรอ กูโดนไหน
โดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ด
หายไปหมดเลยไอ้พวกเหี้ย
พี่โดนแน่พี่โดน
งั้นก็ไปตายคนหนึ่งเลยสัตว์
ใส่กันยับ ตรงนี้เลย
มึงว่าไงนะ โดนอีกกูโดนอีก มึงว่าไงนะ
เตะอะไรวะพี่
เตะไม่ลง
เตะอะไรวะพี่
โอเคโอเค มันมาแล้ว
กล้วย
ต้นกล้า
ต้นกล้าหรือเปล่า
ต้นกล้าก็พอ
ก็คือเหมือนพี่ตำรวจเขาจะปีนเข้าไปแล้วคือแบบเขาปีนไม่พ้นขาเขาสั้นแบบแล้วมันติด
บูลลี่เขาไม่ได้
ติดระหว่างขาเขาอะแบบ อยู่ตรงนั้น
ก็คือติด
ใช่ใช่
ไปกันต่อ
<laughs>
คือผมคิดว่ามันคือความจริง
เออ
ผมคิดนะในแง่คนดูนะ รู้สึกว่ามันเป็นความจริงที่มันเกิดขึ้น แต่ว่ามันยังเล่าไม่จบไง
ใช่ใช่
ชอบ
ไปต่ออยู่
เห็นชัดว่าตัวละครทุกคนกับแบบแต่ละไทม์ไลน์มันต่างกันจนเห็นชัด ตอนแรกกลัวว่ามันจะเห็น ไม่ค่อยชัดดู1 ถึง 6อ่ะรวดเดียวกันเขาน่าจะเห็นแต่ว่าถ้าแบบอาทิตย์ต่ออาทิตย์อาจจะลืมมาว่าตัวละครแต่ละคนเป็นยังไง
อาจจะต้องย้อนไปดูเนาะ
ภาพมันคนละแบบเลย
เลนส์กล้องไม่เหมือนกัน
โดยเฉพาะฉากเดียวกันแต่ว่าอาจจะแบบคนละไทม์ไลน์จะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบ
ว่าไม่เหมือนกัน
แต่ dialogue เดิม
dialogue เดิม
วางแผนไว้ว่าจะเข้าหาเกรซใช่ไหม
วางแผน
ใช่เป็นคนที่แบบว่า เป็นคนเลวนะ
พี่โดนด่าแน่พี่โดนด่าแน่
โอ้ EP นี้กูว่าโดนด่าทุกคน
บอกใช้เกรซ
โดนด่าแน่
ไม่มีใครเป็นคนดีเลย
เกรซก็ไม่ใช่เป็นคนดีแต่ใครจะไปรู้ก็พ่อแม่ทามอาจจะเป็นเจ้าของจริง
ใช่ใช่
เหลือตั้งสองตอนเยอะแยะ
แต่ทุก character มีเหตุผลหมดนะแต่มึงแม่งแบบเลวไอ้เหี้ย
ผมใส่เงียบเลย
พี่ชอบมึงมาก
ผมใส่ได้เงียบ
ก่อน
number one
ก่อนทำอะไรนี้ก็ไม่ได้เป็นคนดีนะ เลือดเปื้อนมือนะ
มึงน้องกูเนี่ย ที่ว่าคนดูอาจจะต้องดูไปเรื่อยจนมันจบ มันอาจจะเป็นคนละ multiverse อย่างที่ใครบอกก็ได้หรืออาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้
ใช่แต่ผมว่าเนี่ยไม่จริงไม่จริงแน่ๆ ผมว่า
ฟันธงเลย
ใช่ฟันธงไม่จริงสับขาหลอกคนดูแน่ๆ
อ๋อ
ไม่จริงอ่ะ
อันนี้ cap ไว้นะ cap หน้ามันไว้ที่บอกไม่จริงไม่จริงเนี่ย
มึงมันจะเฉลยตอนไหนวะนี่ตอน6อะเพราะว่าพี่บาสไม่มีทางเลว
ไอ้น้องนะ
ยาวดิอย่างนี้ ยาว
ผมว่าไม่จริง
ไม่จริงใช่ไม่จริงพี่บอกจริง
เพราะว่าไอ้เจษไม่มีทางเลว
ไอ้เหี้ย
เร็วไปสองอันแล้วมีผมว่ามีอีกอันนึง ยังไงมันต้องมีคนดีบ้าง
อยากรู้ว่าจนจบอ่ะมันจะมี multiverse ไหนไหมที่มันไม่เลวมีไหมคนละนี่ไหม
มีเรื่องไหนที่มันไม่เลว
สงสารน้อง
สงสารน้อง
ขอพารา2 เม็ด
มิโอว่าไงมิโอ
จริงๆผมว่าผมคนดีสุดนะจริงๆอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรใครเลย ผมตายอย่างเดียวว่า
ตายแล้ว
EP ต่อไปนี่คือโยนน้ำลงไปแล้วว่ายมันว่าย
ว่าย
เอาพี่อย่า spoil ผม
เอาอีกโอ้ย
ทำลายหรือเปล่าพี่
อันนี้ตัดนะ
ไม่ได้
EP ต่อไปนี่แบบว่าแบบไมเคิลเฟลป์สเลยอะ
รู้เหรอ
ไม่ต้องเป็นฉาก
ขึ้นมา
ฉากอัลคอแมนที่บอกว่ายืนแล้วก็แบบมีฝน
แล้วก็มีเรื่องอะไร ไม้
นี่คิดว่าถ้าหลายคนดูตอนนี้จบแล้วต้องย้อนกลับไปดูตอนหนึ่งแน่เลยเพราะว่าหลายๆฉากมันคล้ายๆกันตอนหนึ่งเลยตอนเปิดมาเลยคิดว่าตอนหนึ่งเลยต้องมีการไล่กลับมาดูแน่นอน
ย้อนกลับไปดูได้ที่ไหนพี่ย้อนกลับไปดูได้ที่ไหน
ที่วิวครับ
South Theater Version ครับ
ถ้าสมมติดูตอนสุดท้ายเห็นฟูไอมาแล้วนี่ยิงไป
ต้นกล้าใช่ต้นกล้ายิงเกต
ตามทำลายล้าง
ก็ต้องรอดู
ต้องรอดู
ต้องรอดูต้องรอดู
มันเหมือนที่ไบเบิลบอกนะ เพราะว่าภาพตอนแรกอะภาพมุมภาพมันจะอีกแบบหนึ่งแต่นี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันเป็นชิ้นเล็กๆอะต้องกลับไปดู
อย่าลืมนะครับผมใครที่ทำ edit นะครับผมไทม์ไลน์1ไทม์ไลน์2ติด hashtag 4MINUTES 2024ครับผมแล้วก็มาแชร์กันด้วย อินซีภูมิใจ เพราะว่าตอนแรกคือถ่ายอันใน EP 4 อันนี้คือ mood หนึ่งอันนี้ก็คือมันดีของมันอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยผมกลัวว่ามันจะสื่อออกมาได้ไหมว่ามันเป็นอีกคนละ mood แล้วแบบว่าคนจะเห็นไหมว่าแบบเกรซกับไทม์เป็นคนละเวอร์ชันเลยแล้วก็มันก็เห็นได้ชัดว่าแบบมวลของการแบบมีอะไรกันอะมันเป็นแค่แบบone night stand จริงๆมันเป็นความแบบต้องการของเกรซความต้องการของไทม์มันชัดเจน
ผมชอบเนี่ย MC เหมือนกันผมชอบหมอไทม์คือผม ดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนเป็นครั้งแรกของเขาหรือเปล่าที่แบบว่ากับผู้ชายเพราะว่าผมรู้สึกได้นะ ที่แบบว่าเขาเล่าก่อนหน้านี้ว่ามีความสัมพันธ์กับผู้หญิง แล้วเหมือนกับว่าเขามีความลังเลที่จะแบบว่ามีอะไรกับเกรซอะรู้สึกว่าเหมือนเป็นครั้งแรกกับเขาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่ผมรู้สึกได้
ผมชอบซีนนี้ ซีนที่หมอไทม์ลงจากรถเกรซที่เบี้ยวๆอ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ทะเลาะกัน
ที่ทะเลาะกันรู้สึกว่า มันเป็นการสวนกันที่สนุกที่มันอ่ะ มันไม่ได้แบบสวนแบบแค่ด่าเฉยอะแต่มันพูดแทงใจดำมากเลยหมอไทม์จะต้องหันกลับมาสวนอีกทีนึงเรารู้สึกถึงความโกรธนั้นถึงความไม่โอเคตรงนั้นเลย
ผมชอบซีนเหมือนพลอยครับที่เชียเสียซีนต่อจากรถแล้วก็ลงมาด่ากัน มันแบบเฉือดเฉือนกันแบบเหมือนนักดาบสองคนต่อสู้กันอย่างเงี้ย แบบค่อยๆแบบเป้งเป้งอะไรอย่างเงี้ย จริงรู้สึกเหมือนในเกมอะไรอย่างเงี้ยเลยตอนก่อนหน้านั้นก็ด่ากันมาในรถมันก็เป็นห่วงกันอยู่ดีก็มาเถียงกันอีกมันแบบหลาย layer ดีครับ
ซีนเห็นต้นกล้าที่มายิงเกสตอนสุดท้าย เพราะว่าที่ผ่านมาคนเขาเดาไปต่างๆ นานาเลยว่าต้นกล้านี่อยู่ในไทม์ไลน์นี่คือเป็นคนยังไงทำอะไรบ้างแล้วพอสุดท้ายมายิงเกรสนี่ได้ดูน่าจะบ่นกันอยู่น่าจะเฮ้ยเฮียแม่งได้ไงวะมาต้นกล้ามาจากไหนวะ
เป็นซีนที่เกสกับไทม์ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะ
อ๋อ
แบบหมอไทม์ก็สงสัยว่าเอ้ย ไม่อย่างนู้นอย่างนี้เหรอทั้งที่แบบอะไรอย่างนี้ เราเกสก็แบบ
ธรรมดาเนาะ
เกสชิวๆไม่ได้คิดได้มากเลยฮะแล้วก็เหมือนอีกสักพักหนึ่งหมอทางก็แบบสงสัยแล้วเหมือนมันจะคิดอะไรสักอย่างมันจะเริ่มแบบ spark กันอย่างนี้แบบพี่นิดนึงก็รู้สึกแบบเฮ้ยนั่นอาจจะเป็น moment เล็กๆ จุดเริ่มต้นเล็ก
สำหรับผมนะที่หนึ่งในใจยังคงเป็นคนที่เสมอผมชอบมันเพราะสิ่งที่มันเลวมากผมรู้สึกว่าผมอยากรู้จริงที่แม่งโตมาไงวะ มีความคิดแบบนี้ได้ยังไง แล้วก็อยากรู้จักมากๆเลยก่อนอยากรู้จักไอ้ตัวนี้มากเลย
ไอ้เหี้ยตัวละครมึงไม่ได้ต่างตัว
หมอเดนแล้วกัน
ซีนไหน ซีนตอนแรก
ซีนตอนแรกใช่ที่
ที่บนเคาน์เตอร์ใช่ไหม
ถือกล่องมาที่เคาน์เตอร์ ผมแค่สงสัยว่าเขามาจากไหน
หมายถึงเกิดมายังไงเหรอ
เกิดมายังไงถึงตัวสูงขนาดนั้นแล้วเอาตัวเองไปซ่อนอยู่ใต้เคาน์เตอร์ได้
เชื่อไหมแล้วผมก็เนี่ยเมื่อกี้ดูก็ไอ้เหี้ยมันจะมีหมอที่ตัวสูงเท่ามึงไหมวะรู้สึกมึงสูงมึงโยกมากเลย
ต้องมี
แล้วเขามาจากข้างล่างเคาน์เตอร์อ่ะพี่คิดดู
ตอนถ่ายจริงอะทุลักทุเลเหี้ยตัวกูอย่างกับควายอะแล้วไม่เคาน์เตอร์แค่เนี้ยต้องหาต้องยังไงก็ได้ให้แบบมาค้ำกล่องได้
คือต้องเป็นหมอที่ไม่ทำการ
ค้ำกล่องได้อะ
ที่ไม่ไปนั่งแอบอยู่ใต้เคาน์เตอร์
ต้องว่างจัดเลยอะ
แล้วก็ไม่ว่ามิติไหนก็จะพยายามอวดงานวิจัยตัวเอง
มันเคยขี้อวด
อีหลังเนี้ยแม่งถือทั่วโรงพยาบาลอะ ท้าให้ดูเลยตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 8 EP 8 นะแม่งเดินไม่ต้องถืออะไรทุกอย่าง คือมันไม่มีเดินมาเฉยๆอ่ะถือกล่องถือไก่ถืออะไรของมันไม่รู้อะ
มึงไม่ว่างเหรอ
ไป EP 7 EP 8ด้วยครับ ผมว่า EP 6 เป็น EP ที่ดูจบแล้วรู้สึกว่าอยากดูต่อมากๆ แบบมากมากมากขึ้นเรื่อยๆทุก EP ทุก EP 1แล้ว1จบก็อยากดู2แต่ EP เนี้ยมันก็มากขึ้นอีก เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าคนที่งงอะไรอ่ะ EP หน้า
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
งงกว่าเดิม
สาบานว่า EP หน้าไม่งงแล้ว แล้วก็จะเข้าใจมันทั้งหมดเลยตั้งแต่ตอนแรกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในเรื่องราวของเราแล้วเราอยากจะเล่าอะไรครับผมก็ฝากด้วยครับทุกวันศุกร์
ครับ
5 ทุ่ม 15 ทาง
ช่องวัน
ช่องวันแล้วก็ซาวเทียเวอร์ชันทางแอปวิวครับ
เด้